สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ซีดานขนาดคอมแพคที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่น่าประทับใจ เริ่มกันที่การออกแบบภายนอกโดดเด่นด้วยกระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยว ไฟท้ายแบบเลดรมดำเสริมความหรูหราล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วในรุ่น L บวกและล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วสี matte black ดีไซน์ใหม่ในรุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่อย่างสีน้ำเงิน Canyon River Metallic ที่เพิ่มความสดใสและทันสมัยให้กับรถคันนี้ ในด้านสมรรถนะมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร วีเทค Turbo ที่มีกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าและแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ลิตรสำหรับผู้ที่มองหาความประหยัดน้ำมัน รุ่นไฮบริด E เอช อี วี มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร และอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตร ภายในห้องโดยสารของได้รับการออกแบบให้มีความหรูหราและใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งในรุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส ใช้วัสดุหนังกลับและหนังสังเคราะห์ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเพิ่มความสปอร์ตและพรีเมียมส่วนรุ่น L บวกและ E เอช อี วี L บวกมาพร้อมเบาะนั่งวัสดุหนังแท้และหนังสังเคราะห์สีดำ เทคโนโลยีภายในรถก็ไม่แพ้กันมาพร้อมระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบ Google Built-in ที่ช่วยให้การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Connect ที่ช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับรถได้อย่างง่ายดาย ในเรื่องของความปลอดภัยมาพร้อมระบบ Honda Sensing ที่ประกอบด้วยฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ออกไป ซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่ายมีดังนี้ รุ่น L บวกราคา หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น E เอช อี วี L บวกราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น E เอช อี วี อาร์ เอส ราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เมื่อเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆในกลุ่มเดียวกันเช่นซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทสำหรับรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร และรุ่นไฮบริดที่เริ่มต้น หนึ่งล้านเก้าพัน บาท มีราคาที่สูงกว่าเล็กน้อยแต่ก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่า นอกจากนี้ซึ่งมีราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในตลาดแต่ Honda Civic สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยระบบไฮบริด E เอช อี วี ที่ให้ความประหยัดน้ำมันและสมรรถนะที่น่าประทับใจ สรุปแล้วเป็นรถยนต์ซีดานขนาดคอมแพคที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านการออกแบบที่สวยงาม สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความปลอดภัยที่ครบครันหากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ครบเครื่องและคุ้มค่า Honda Civic สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม